ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูโน้ต หน่วยการเรียนรู้การคมนาคม การปฏิบัติตนในการข้ามถนน การเดินข้ามถนนด้วยสะพานลอย เป็นการข้ามถนนที่ปลอดภัยที่สุด บางแห่งสะพานลอยจะอยู่ไกลไปนิดนึง ก็ทนเดินหน่อยนะคะ อย่างที่เขาพูดกันว่าเสียเวลาสักนิดชีวิตจะปลอดภัย อย่าลืมนะคะเด็กๆ การเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายที่มีสัญญาณไฟจราจรนั้น เด็กๆต้องหยุดรอสัญญาณไฟเขียวสำหรับคนเดินข้ามติดเสียก่อน แล้วมองซ้ายมองขวาจนแน่ใจว่า รถหยุดสนิทแล้วจึงเดินข้าม แต่ถ้ารูปคนสีแดงปรากฏขึ้น แสดงว่าห้ามเดินข้าม รูปคนไฟเขียวข้ามได้ ก่อนข้ามต้องมองซ้ายขวา ดูว่ารถจอดสนิทแล้วจึงเดินข้ามนะคะ การข้ามถนนตรงจุดที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกอยู่นั้น เราจะข้ามได้ก็ต่อเมื่อได้รับสัญญาณอนุญาตให้ข้ามถนนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเท่านั้นนะคะเด็กๆ การเดินข้ามถนนตรงจุดที่ไม่มีสะพานลอย ไม่มีทางม้าลาย และไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวก ก่อนเด็กๆข้าม ต้องหยุดและมองซ้ายมองขวา เมื่อแน่ใจว่าปลอดภัย จึงข้าม โดยต้องรีบข้ามอย่างรวดเร็วนะคะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการคมนาคมกันไปมากน้อยขนาดไหนเอ่ย สำหรับวันนี้ครูโน้ตก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ